พัดลมมิตซูบิชิอิเล็กทริกไมวินดี้ กะทิ 100% ตราอร่อยดี Smooth E Acne Hydrogel
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพันหน้าครับวันนี้ต้องมายืนอยู่แถวแถววัดศาลาแดงครับเขตบางแคกรุงเทพมหานครของเราครับท่านผู้ชมที่มาที่นี่ก็เหมือนเคยครับนี่มีจดหมายมาหาต้องครับจากคุณแดนชัยนะครับเขามีความสามารถ ยกรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยมือข้างเดียวครับท่านผู้ชมเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปตามหาพี่แดนชัยพร้อมกับต้องเลยครับนัดเขาไว้แถวๆนี้ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่แดนชัยก็ยืนอยู่ข้างๆตองแล้วครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับฮะพร้อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะพี่นะ
ครับครับ
ยกมอเตอร์ไซค์มือเดียวนะพี่
ครับผมครับถูกต้องครับยกมือเดียวครับ
ทำท่าด่วนว่าจะประมาณไหนเอายังไม่ต้องยกนะทำท่าประมาณนี้นะมือขวานี่จับตรงที่พักเท้าที่เหยียบพักเท้าและแขนซ้ายเหยียดตรงคือโชว์เลยว่าไม่ได้ออกแรงโอเค อ่ะยกเลยครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยครับลอยโอเคโอเคพี่โอเคโอเคโอเคเอาลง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 สุดยอดสุดยอดครับผมบอกตรงสองมือผมยังยกไม่ขึ้นเลยพี่
ครับมันยากเพราะมันใช้กำลังเยอะเพราะมอเตอร์ไซค์หนักเป็น100 โลครับ
ถ้ายกแล้วเคลื่อนไหวด้วยไหวไหม
ทำได้ครับ
ทำได้ด้วย
ครับผม
พร้อมไหมนะครับ
ครับครับ
1 2 3เดินไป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 หมุนกลับด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาครับเห็นกันมาแล้วครับนี่ฮะพี่แดนชัยจอมพลังนะครับอย่าเลียนแบบครับน้องๆหนูๆครับยกมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะฮะรถทับนะฮะลำบากฮะอันตรายครับผมแล้ววันนี้ครับพี่แดนชัยมีเรื่องแบบนี้มาโชว์ให้เราดูกันครับเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษของเขาจริงๆนะครับต้องมีของมอบให้ครับผม เสื้อเกมพันหน้าครับรับไปเลยครับและรับอีก 3,000 บาทครับจากเกมพันหน้าเราครับใครที่มีความสามารถพิเศษอะไรแบบนี้นะฮะเขียนมาหาต้องที่รายการเกมพันหน้าตู้ปน71หัวหมากกรุงเทพ10243ครับหรือจะส่งมาที่ www.kiktik.net ก็ได้นะครับต้องไปหาทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ต้องและพี่แดนชัยจอมพลังของเรานะฮะลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
โอเคแมวเดี๋ยวต่อเลยนะครับคุณเดนนี่คุณกอบโชว์ สวัสดีครับ นี่พละกำลังคุณเดนนี่พละกำลังนี่คุณ
ยอมแพ้โอ้โหเห็นแล้ว
เป็นไงฮะ
น้าคนเก่าที่เป็นแชมป์นี่อายุมากขึ้นก็เลย
อายุมากขึ้น
น้ำหนักมากขึ้น
อายุมากขึ้นน้ำหนักมากขึ้นอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้แต่ว่าอย่างว่าคุณแต่เนี่ย
เขาเตรียมตัวมา
เอาไม่เขาออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวัน
แต่พี่คนนี้ออกกำลังกายทุกวันนะแต่นี่เขาแบบว่าการออกกำลังกายของเขาอาจจะถูกประเภทกว่าเนาะขี่จักรยาน fixed gear นะมัน
ไปทำงานด้วยแรงมาก
ไอ้ fixed gear นี่คือถอยหน้า
เดินหน้า
เดินหน้าถอยหลังได้
ไม่มีระบบฟรีเลย
นี่
ผมสองคนได้มีโอกาสไปงานอีเวนต์มาครับพี่
ครับ
เพราะว่าตามงานอีเวนต์เนี่ยจะมีโชว์มี
กอบโชว์เขาต้องไปหาโชว์ตลอดเวลากลางค่ำกลางคืนนี่บางทีคนเห็นหมดแล้วเขาต้องไปดูตามซอกตามหลืบที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีใครเข้าไปอะไรอย่างนี้
และเดินเงียบ
จะได้ของแปลกๆออกมา
เอาของแปลกมาโชว์ไง
วันก่อนหูตามเข้าไปดูโอ้โหนึกว่าจะได้เจอโชว์อย่างดีครับโอ้โห
เจออะไร
คนนั่งอยู่ครับ ถอยกรูดออกมา
แต่ของผมเห็นว่าโชว์มันแปลกจริงๆ
ครับครับ
ถ้าพี่กิ๊กพี่ติ๊กแล้วก็พี่ๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะจำเขาเรียกว่าไอ้ที่ว่าอะไรกายกรรมผ้า
เคยเห็น
กายกรรมผ้า
กายกรรมผ้าอ๋อเขาเรียก acrobat เหรออ๋อ
นั่นแหละที่เห็นอย่างเดียวคือพลิ้วๆสวยๆแล้วไปเต้นไปพันกันอะไรกันแต่วันนี้ที่ผมเห็นที่งานอีเวนต์เนี่ยนอกจากจะมีโชว์ผ้าแล้วข้างล่างยังมีการผสมผสานเขาเรียกว่าอะไรอะไรข้าวเหนียวปิ้งหรืออะไรนะ
popping
popping
ข้าวเหนียวปิ้งคุณนี่ไม่รู้จักนี่ศึกษาอย่างกอบโชว์เขานี่
อะไร
ไปสมัคร To be number one โอ้โหครับนี่ครับเล่นอยู่แฟชั่นไอแลนด์ กับเด็กเด็กน้อย12 13นี่เป็นหนึ่งในนั้นไปเรียนครับไปขอเรียน popping เต้น popping ดนตรีมา โอเคอย่าให้เขาเต้นมากเดี๋ยวจะทุกคนจะทึ่ง
ครับ
พี่
มันจะรวมกันแล้วครับ
อันนั้นเต้น popping หรือว่าเมายาดองครับ
popping popping
เขาสะบัดครับ popping
เต้นอย่างนี้เลยพี่มันด้วย
โอเคได้
เดี๋ยวคุยกับเขาหน่อยครับ
คุยหน่อย
คุณปอนกับคุณอาร์ตครับ
เอาละครับ
ดูแนวโน้มแล้วเป็นไง
มาทั้งสองคนแล้วครับ
คนนี้ต้องกายกรรมผ้า เพราะลักษณะนี้ไม่น่าจะอยู่กายกรรมผ้า
แต่ไม่แน่นะพี่กิ๊กนะ
ลักษณะนี้น่าจะ popping แล้วล่ะ
อ๋อ
ไอ้คุณเคยมารายการเราแล้วเนี่ยคนนี้
เคยมา
ใช่ไหมเคยมาใช่ไหมมาเต้นมีทีมใช่ไหมเต้น popping เต้นให้พี่ติ๊กเขาดู popping
เต้น
เฮ้ย เป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
อายุเยอะแล้วจะสะบัดมาก เดี๋ยว
เห็นท่าเขาแล้ว
ขอลองกระดูกทับเส้นประสาทจะลำบาก
เห็นท่าเขาแล้วนึกถึงสมัยพาเลท
โอ้โห
เต้นกระจายเต้นกระจายเต้นกระจาย
เต้นดีนะ
คุณปอนนี่คุณปอน
ครับผม
คุณปอนทำอะไรที่ไหนอยู่
ก็มีปีนผ้าด้วยฮะแล้วก็อยู่กับไทยเซอร์คัสแล้วก็มีตีกลองกับองศาศิลป์ครับ
โอ้ทำหลายอย่างนะส่วนใหญ่เป็นโชว์
ใช่
จบทางด้านไหนมาครับอันนี้
ศิลปกรรม
ศิลปกรรม
การละครเนี่ยฮะ
เหรอแล้วคุณไปเจอเขาได้ไง
เจอ เรียนด้วยกันครับ
อ๋อเรียนด้วยกัน
ใช่
คุณเรียน
นี่เรียนด้วยกัน
เรียนศิลปกรรมเหรอ
ใช่ครับ
ไอเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกันรุ่นพี่รุ่นน้องกันยังไงหรือว่ารุ่นเดียวกัน
พี่รุ่นน้องครับ
ใครเป็นรุ่นพี่อย่าบอกว่า
รุ่นพี่
อ๋อนี่รุ่นพี่แล้วคุณตอนนี้มีโชว์อะไรที่ไหน
อ๋อก็ ยังไงดีอะ
อยู่กับทีมเต้น
อยู่เต้นครับเต้นกับเพื่อนๆครับเต้นเบรกแดนซ์ครับ
เต้นเบรกแดนซ์เอาไม่เหมือนกับ popping มึง
องค์ประกอบของเบรกแดนซ์
ขอดูเบรกแดนซ์
popping กับเบรกแดนซ์ต่างกันยังไงเอ้า
มันคือองค์ประกอบเดียวกันครับ popping ก็ popping ใช่ไหมฮะ b-boy ก็จะหมุนหมุนจะมี locking ที่แบบรู้สึกคึกคืนขึ้นมาหน่อย
แล้วเบรกแดนซ์อ่ะ
ผมมีความรู้สึกศิลปะการแสดงสองอย่างเนี่ย
มันไม่น่า
คนละขั้วเลยใช่
ก็รู้สึกอย่างนั้นฮะว่ามันไม่เข้ากันเลยก็เลยลองเอามาทำดูจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่างานมันจะออกมาดีนะแต่เราแค่แบบรู้สึกว่า ทำก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำก็โอเคแล้ว
แล้วผมชอบตรงนี้ว่ะคือผมไม่รู้ว่างานออกมาดีไม่ดีไม่รู้แต่ผมมีความสุขที่จะทำมัน นี่คือความหมายของเขาถูกไหมคนเราทำเนี่ยบางที
ไม่เพราะว่า
มุ่งหวังผลเลิศอย่างเดียว perfect ใช่ไหมแต่ว่าก็เลยไม่ออกล่าหาความฝันไม่คิดอะไรใหม่ๆทีถูกไหมโอเคเดี๋ยวแต่พวกเราจะดูแล้วก็เราจะดูแล้วเราคิดว่าเราต้องให้คะแนนด้วยนะว่าความสามารถของเขาโชว์ของเขาเหมาะสมกับของรางวัลที่เขาขอไหมวันนี้อยากได้อะไรครับ
อยากได้ แพ็กเกจไปสมุยครับ
แพ็กเกจไปสมุย
ตั๋วเครื่องบินไปกลับและที่พัก3 วัน 2 คืนครับ
โอเคไปเที่ยวสมุยกันสองคน
ไปหาแรงบันดาลใจ
ไปหาแรงบันดาลใจ
ไปฮันนีมูนกันครับ
ไปกันสองคนไปหาแรงบันดาลใจคือจะเอาไอ้เนี่ยไปทิ้ง
ลงไปพอขึ้นเรือพอขึ้นเรืออายุแล้ว
ไม่เพราะว่าครั้งที่แล้วไปเกาะล้างมาไงแล้วมันลอยกลับมามันใกล้บ้าน ก็เลยเอาไปสมุยดีกว่า
กลับมา
โอเคมีตั๋วเครื่องบินที่พักเกาะสมุย3 วัน 2 คืนเตรียมให้เราครับเชิญ มูลค่าประมาณ 15,000 บาทครับนะถ้าวันนี้เราพอใจเราบอกว่าให้โชว์เขานะโชว์เขาให้พอใจไว้ 15,000 โอเค2 คนไปเที่ยวกัน
สบายสบาย
ครับเราก็บอกให้ไม่ให้ก็แล้วแต่คุณนะ70 คะแนนครับได้แต่ถ้าเกิดไม่ถึงครับ
ให้เป็นเกาะเป็นไงครับ
นี่ครับ
ให้ไปเกาะกลางถนนแล้วไปปูไอ้นี่นอนเอาเอง สบายสบาย
เกาะกลางถนน
เกาะกลางถนนครับเกาะไปเลือกเอาเลยเกาะไหนก็ได้
ลอง
เลือกเลย
ไอ้ไงโอ้โหสบายแค่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่มันบ้าชอบ
นี่
เอา
โอเคเอาละครับถ้าหากว่าได้เกินกว่า70คะแนนก็ตั๋วเครื่องบินพร้อมที่พักนะฮะเกาะสมุย3วัน2คืนถ้าไม่ได้ก็เสื่อผืนหมอนใบไปเลยแล้วก็แป้งวันเดอร์มอบไปอีก 3,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวให้เขาไปเตรียมโชว์ครับครับผมไปเตรียมโชว์ก่อนนะครับ เอาพบเลยนะครับ The Street of Life
ได้ถ้าไม่นอน
ตื่นเต้นและหวาดเสียวด้วยโอเคได้หรือไม่ได้เชิญลงคะแนนครับ
เชิญครับ
ใช้พลังเยอะนะครับต้องค่อนข้างที่จะฝึกกันมาดีและมีความหวาดเสียวด้วยอันนี้ให้ครับผม
ให้ครับเพราะว่าพี่เขาไปหาแรงบันดาลใจครับก็อยากให้พี่เขาพัฒนางานตรงนี้ต่อไปครับสู้ๆครับพี่
ต้องเป็นคนที่มีความอดทนมากๆกว่าจะทำได้ขนาดนั้นนะคะทั้งสองคนเลยก็ให้แน่นอนค่ะ
ให้ค่ะให้เขาไปหาแรงบันดาลใจต่อที่สมุย
เป็นโชว์ที่มีพลังนะคะแล้วก็งดงามมากให้ค่ะ
สง่างาม สวย เท่มาก เอาตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวให้สนุกนะครับให้ครับ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาสองคนมีความผสมผสานกันได้ดีที่สุดเลยค่ะให้ค่ะเพราะพี่เขาเก่งและมีความสามารถค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาดูเก่งและสุดยอดมากค่ะ ให้ค่ะเพราะว่าพี่เขาแสดงได้น่าตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
เอาละครับคณะกรรมการของเราลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณปอนเนี่ยคุณอาร์ตจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ต้องได้เกินกว่า70คะแนนนะฮะคะแนนเต็มมาอยู่100คะแนนถ้าได้เกินกว่า70คะแนนก็อย่างที่บอกนะฮะตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พักนะฮะ3 วัน 2 คืนเกาะสมุย
ครับ
ไปเที่ยวกันได้เลยเอาครับคะแนนที่คุณปอนและคุณอาร์ตทำได้คือ100คะแนนครับ ทุกคน
100คะแนนเต็ม
เต็มใจจะให้เลย
ถูกต้องครับ
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะฮะครับ100คะแนนเต็มนะครับน้อยคนจะได้จากรายการของเรานะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พักเกาะสมุย3 วัน 2 คืนครับ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะสำหรับคุณปานและคุณอาร์ตนะครับมาร่วมรายการกับเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนใจอยากจะติดต่อน้องเขาไปโชว์ก็ได้
ได้เลย
พร้อมโชว์อยู่นะโอเคนะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณดารารับเชิญทั้ง6ท่านของเรานะครับน้องดิวเดอะสตาร์นะฮะน้องปันปันครับ น้องต๋องนะฮะน้องต๋อง
ไม่น้อยนะ
น้องจิ๊บ น้องจิ๊บธีรพัฒน์ด้วยนะครับคุณไทยเอกพันธ์และคุณท็อปดารณีนุชครับ
ขอบคุณครับ น้องๆครับ
น้องจากสุราษฎร์ธานีครับโรงเรียนสุราษฎร์การบริบาลครับ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ